นี่ครับ FC นี่นะครับ FC เมื่อกี้นะฮะกำลังจะปลดเหยื่อนะครับ มันสะบัดนะ มันคายปลาตัวนี้ออกมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่
ลอง
อยู่ โอ้โห สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้โห มีคนเดียวเหรอ
ครับ
เอาละครับ พี่หมิวไปไหนอะ
มือบวมครับ
อ๋อ พี่หมิวจากเราไปแล้วเหรอ คลิปนี้ไม่มีเขาใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้ FC ดูนะครับ พี่หมิวไปไหนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ลักษณะมือของเขาวันนี้ โอ้ย บวมเป่งเลย FC ประมาณนี้นะครับ FC ลุงก็เลยบอกว่าให้พักผ่อนนะครับ แล้วก็กินยาแก้อักเสบไปนะครับ คือเนื่องจากเมื่อวานซืนนะครับ โดนตะขาบต่อย
ครับ
แล้วก็เมื่อวานไปตกปลาชะโด
ครับ
โดนปลาใหญ่หมุนใช้งานมือหนักไปหน่อยนะครับ พิษอาจจะลามเข้าไปถึงข้อมือ แล้วตอนนี้กำลังจะวิ่งแล่นเข้าสู่หัวใจนะฮะ ก็เลยอาจจะต้องพักนะ ทำให้น้องเหว่านะครับ วันนี้มีน้องเหว่าคนเดียว ถ่ายอะไรกันดีเหว่า
ตกปลานาครับ
ฮะ
ตกปลานาครับ
ช่วงนี้น้ำมันเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
คือฝนตกบ่อยมากนะครับ แล้วก็น้ำในคลองเนี่ยระดับน้ำสูงขึ้น
ครับ
มันก็จะทำให้นาบางนานะครับ น้ำทะลักเข้าสู่นานะครับ พอน้ำทะลักเข้าสู่นา มันจะมีปลาช่อนเข้ามาในนาใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้น้องเหว่าคนเดียวเลยปะล่ะ
เว้ยมันจะไหวเหรอคนเดียวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคน
มันจะไม่สนุกเหรอ
ไม่มันไม่สนุกครับ
อ่ะแล้วจะชวนใครมาเล่นเดียมา
ลุง
ฮะ
ลุง
ถึงตาลุงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค FC เอาแล้วถ้าใครแพ้นี่มีบทลงโทษอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วมันจะสนุกเหรอ
ถ้าเกิด ผมชนะลุงเนี่ย ลุงเรียกผมว่าจานว่าวก็พอ
อ๋อ คือแบบถ้าว่าวชนะพี่ ให้พี่เรียกแค่ว่าอาจารย์ว่าวก็พอ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะแล้วถ้าพี่ชนะล่ะ
ผมเรียกจานตั้มเลยครับ
อ๋อ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนิดหน่อยนะครับผม โอเค FC ไป เดี๋ยวเราเข้าหมายกัน
A few moments later.
ตอนนี้นะครับก็พยายามตกปลาช่อนนะครับ ยังไม่มีกัดยังไม่มีจิบยังไม่มีเห็นสักตัวนะครับ ก็มาแวะทานอาหารนะครับ เรามาแวะที่ตลาดบางหลวงนะครับ แวะให้อาหารปลาสักนิดนึงเผื่อผลบุญจะช่วยให้เราได้ปลาวันนี้อ่ะโอเคลองให้ที่มีปลาอะไรมากิน มีไหม
ไหว
โอ้โห FC โอ้โหเดือดจัด เดือดจัดเดือดจัด สรุปแล้ววันนี้ใครจะเรียกใครอาจารย์เนี่ยฮะ
ไม่รู้เลยครับ
<laughs> ไม่มีใครได้ปลาเลยตอนเนี้ย
กัดยังไม่มีเลย
โอเคครับ FC ก็หลังจากที่ลุยปลานากับน้องเหว่านะครับมาทั้งวันเลยสรุปแล้วไม่มีใครได้ปลาเลยนะครับก็เลยตกลงกับน้องเหว่าว่าเปลี่ยนจากปลานาเนี่ยมาเป็นบ่อ
ครับ ครับ
90,000 ไร่แล้วกันเพราะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
มันตอนเย็นแล้วนะครับ
ครับ
ถ้ายังไปฝืนอยู่กับปลานาเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเราใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าอย่างน้อยๆเรารู้แล้วแหละว่าที่เนี่ยมันมีปลาช่อนนะครับแต่ว่าเราจะได้หรือเปล่าใครจะชนะเนี่ยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ FC ตอนนี้เรามาถึงบ่อแล้วไปตามกัน ไอ้เบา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  เป็นไร เป็นไรมานี่
ผมนึกว่ามันมีทางอื่น
โอ้ยนี่มันหลุมน้ำลึกเนี่ย อยู่ไหมอ่ะหลุด มันอยู่เป็นฝูงเหรอวะนี่หน้าเนี่ย โดน ถ่ายยัง โดนกระดีจัดเต็มสีแดง FC โอ้โห โอ้ยสุดยอด ตีกบยางมาทั้งวันครับ สุดท้ายก็ดีจะเต็มสีแดง อ่ะเดี๋ยวตามต่อผมว่าน่าจะต้องมีอีกเบา ได้แล้วนะ
ได้เลยครับ
เตรียมเรียกอาจารย์เลยนะครับ <laughs> เอ๊ะตามต่อ กดหยุดเลย นี่ครับ FC สภาพน้องว่าวตอนนี้ วันนี้ตั้งแต่ประมาณ 11 โมงครับยันตอนเย็นครับตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ไม่ง่ายเลย โอ้โหไปไล่ปลานากันน่าจะมีเกือบ20นาครับวันนี้ แต่พอดีวันนี้แดดร้อนมากนะครับปลานาก็เลยกัดยาก พออากาศร้อนๆเนี่ยปลานามันจะเข้าไปหลบตามข้างในกอปือใน ที่มัน ไม่ร้อนนะครับในกอกกในกออะไรเงี้ยทำให้แบบ มันยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาที่บ่อนี้ครับยังดีครับ ฟุก <laughs> ตีกระดี่ได้ตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้น้องเหว่านี่ยังไม่หยุดตีนะครับ FC
ปลาไม่กัดเลยอะ
นึกในใจไว้เลยเดี๋ยวจบคลิปถ้าจบสกอร์นี้นี่เรียกอาจารย์ตั้มรับผมเป็นศิษย์ด้วยนะครับอะไรอย่างงี้นะ แม่ลุงได้ตัวเดียวนี่ขิงใหญ่เลยนะครับ ลุงนี่เกือบตายเหมือนกันวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวจะให้ FC ดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ ลูกปลานิลหรือลูกปลา ซิลอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นลูกพันธุ์ปลาช่อนครับ ที่ปล่อยไปนะฮะ 1,500 ตัวนะครับ FC แล้วเมื่อกี้เนี่ยลองมาตีครับ ตีกบยางตีขึ้นตลิ่งไปลากลงมาเนี่ยมันกัดเลยครับ แต่ไม่ใช่ปลาช่อนที่ปล่อยนะฮะ เป็นปลาช่อนนะครับที่มีไซส์นะครับ น่าจะเป็นปลาช่อนเจ้าถิ่น สันนิษฐานว่ามันกำลังจะไล่กิน ปลาช่อนที่เพิ่งปล่อยไป 1,500 ตัวครับ มันกินพวกเดียวกันได้ครับ ถ้าตัวมันเล็กกว่ามันกินหมดครับปลาพวกนี้ ก็เดี๋ยวจะลองตื้อตรงนี้ครับ โหวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันครับ มาเจอแบบนี้นี่ ต้องซ้ำเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาลองตื้อตรงนี้ครับ ตอนแรกกัดตรงนี้ไปทีนึง วัดไม่ติด ลอง อยู่ โอ้โหตามตั้งนานครับตัวนี้ โอ้โห ตามตั้งนาน ตอนแรกนึกว่าจะแต้มเดียวนะครับ FC มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับกบยางแก้คันจิ๋วนะครับ รุ่นเด็กตกปลานะครับ วันนี้เอาเหยื่อของเด็กๆมาใช้นะครับ ก็ กบยางสีดำนะครับผม วันนี้ถอดขาออกใช้ใบสปรินท์เลยฮะ ตอนแรกกะจะไปลุยปลานาครับ แต่พอดี อย่างที่บอกครับคือ ปลาช่อน 1,500 ตัวที่ปล่อยไปเนี่ย ตอนนี้เขาจับฝูงแล้วมันเหมือนมีปลาเจ้าถิ่นแบบนี้นะฮะ คอยไล่ต้อนไล่ต้อนแล้วมันมาจม แล้วมันมาจนมุมนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็เลย จะทำยังไงดีนะ ให้แบบเหมือนแบบ ตีเพื่อให้มันเข็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ประมาณว่า ช่วยปลาช่อน 1,500 ตัวแล้วกัน สั่งสอนปลาช่อนเจ้าถิ่นนิดนึงนะครับผม น้องว่าวเป็นไงว่าวเอ้ย หลับแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวตามต่ออีกนิดนึง ไม่รู้ยังจะกัดต่อหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ยังอยู่เนี่ย ยังมีอีกนะมีหลายตัว อุ้ยกัดกัด โดดวัดให้โดดโดด บังอาจ ดู FC แต่ละตัวนะครับตัวเท่ากันหมดเลยนะ โอ้โหน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะครับ นี่ลงคอเข้าไปนี่ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะ แหมบางอาจมาไล่กินรุ่นน้องนะครับ แบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย โอ้โหแสบจริงๆครับแล้วดูตัวครับดูท้องนะฮะ สมบูรณ์มากนะครับไม่รู้กินไปกี่ตัวแล้วนะ นี่ครับ FC นี่นะครับ FC เมื่อกี้นะฮะกำลังจะปลดเหยื่อนะครับมันสะบัดนะมันคายปลาตัวนี้ออกมาเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นปลาช่อนนะครับแต่ว่าความยาวเนี่ยเท่ากับปลาช่อนเลยนะฮะอันนี้คือตะเพียนหางแดงนะครับดูจากรูปร่างที่เหลืออยู่นะฮะอันนี้เพิ่งสดๆนะครับยังไม่มีกลิ่นอะไร นะครับโอ้โหแสบจริงๆครับ
A few moments later.
เป็นไงบ้างวาวเหนื่อยไหมวันนี้
ได้ครับ
โอ้โหสู้มาจนถึงตอนเย็นเลยนะครับ
ครับ
อ่ะแล้วต้องทำยังไงตอนนี้
โอ้ ขาดลอยเลยพี่ตั้ม
<laughs> ขาดลอยแล้วไงเดีย
ข้าน้อยขอคาราเต้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคารวะเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> คารวะอะไรอ่ะ
อ่า คารวะ อาจารย์ตั้มช่วยโปรดรับชอบเป็นลูกศิษย์หรือไม่ครับ
<laughs> นะวันนี้ถือว่าลุงกับฟุกนี่แหละ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายหรอกนานๆมาจับทีนะวันนี้ถือว่าฟุกมากๆนะครับก็ จบปลานาไม่ได้ก็มาจบปลา
บ่อ
อันนี้แหละมันไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับเราไม่เคยปล่อยนะเพิ่งจะมาปล่อยนี่แหละ 1,500 ตัวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1,500 ตัวเนี่ยกำลังโดนรังแกนะครับเราต้องมาช่วยมันวันนี้เรากำจัดนะครับไป3ตัวนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมากำจัดต่อนะครับรู้สึกคันมือจริงๆเลย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ดีจัดเต็มกับกบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลานะครับวันนี้สุดยอดเลยครับเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับผมก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ป่า ครับ
สวัสดีครับโอ้โหรอดตายเกือบต้องเรียกอาจารย์เหว่าเสียแล้วลุง
อะไรครับ <laughs>